เดี๋ยวผมได้เวลาใส่เบ็ดแล้วครับผม ใส่เบ็ด ใส่เล่นๆไปเรื่อยๆครับผม ครับบรรยากาศน้ำท่วมครับ โอ้ยสุดยอดเลย มันเด้อเจ้าที่เจ้าทางไงครับผมขอมันหมานในเด้อมาแรง ใส่เบ็ดครับผม นี่ครับย้อนแล้วครับผมเฉียดเยี่ยเฉียดครับ นี่ครับ แก้วเลย หากินไก่แล้วครับผมนี่เสียงน้าอยู่ใกล้ครับนี่นอนนี่ใส่ไปนอนฟังเสียงดังปั้วปั้วรวดคือดังเจ๊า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 นี่ก็ <laughs> ปคอหน่อย <laughs> คอหน่อย เอ๊ะบ่อนนี่ปลาตัวนี้นี่ ก้อนหินมันดึกไหลไปทั้งหุ่น
ถึกเลย
<laughs>
อ่ะนะครับ
อ่า เลยครับผมอุปกรณ์หลายอย่างครับผมใส่สองอย่างคือขี่ใส่เดือนครับ <laughs> ใช่ ใส่เบ็ดเนี่ยเขียนแล้วก็ เอาบวกนี่เห็นป่ะใส่ดินี่ ปลาอย่างน้อยนี่เนาะนี่บวกนี่เนาะ ครับ เดี๋ยวขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นนี่ครับ
โอ้โห คนกำลังอยู่ใส่เบ็ดโทรมาให้หยัง
นี่ครับ โอ้ทุละทุ
โอเคนะนะ
ทุละทุลังนี่ครับ
สูนี่
เออเพิ่นได้ยินเสียงปลาเพิ่นจะเอาบอกปลามากินเบ็ดให้นะครับเนี่ยเพิ่นใส่อยู่กับสารครับผม เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเพิ่นสิให้อยู่ให้กินเฮาอยู่ พอเฮามาหาอยู่หากินไก่ครับในเขตพะเยา นี่ครับ ใส่เบ็ด เบ็ดเบาเล่ก็ประมาณ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบหลังใส่เดือนอีก สี่สิบห้าสิบหลังโอ้พุ่นละสามทุ่มเด้อจะได้กลับมาเนี่ย <laughs> พอกันมื้อแลงละ
พ่อกันแรง
นี่ครับ เป็นโค้งๆเนี่ยเป็นปลาขึ้นดีๆครับ ก็คือข้อน้อยข้อใหญ่ครับนี่ขึ้นมานี่ เบื้องสูงแล้วน่าจะเป็นปลาข้อน้อยแหละครับช่องนี้ <laughs> ข้อน้อยขึ้น โอ้กล้วยแม่งามมากกว่า กล้วยน้ำว้าอีหยังก็เป็นเสียวเป็นรูปทรงบางขั้นกล้วยยาวครับ
ไปว่าน้ำว้า
นี่ไหมกล้วยกล้วยหอมแต่
หอมนั่น
ว้ากล้วยงามมากกว่า โอ้ปลุงมาล้างครับ <laughs> จากอีหยังกูคือจากโจรบังไฟไหม <laughs> โจรบังไฟอีหลีเด้ใช่
มึงขาคอกู
<laughs> โจรบังไฟเหรอ โอ้บรรยากาศสุดยอดเลยครับผมใส่เบ็ดเริ่มละ เวลาก็ได้ทำการ
การแสดง
โอ้บ่ อืม เมื่อแรงเงินรุ่นก็โอ้หลังนี่มีอาการบ่ คือสิว่า ไอ้อีหยังก็เอิ้น ว้าว
มองน้ำน้ำเตียงคนน่ะ
<laughs> นั่นละโค้งนี่ละ
นั่นแหละ
อ่า
เป็นแฟนนั่นแหละ
มือนี้จะรุ่นสั่งแตกครับผม นี่หอยเชอรี่ครับนี่หอยเชอรี่จะเข้ามานี่
หลังเนี่ย
<laughs> หอยเชอรี่อยู่ นะครับ บ่อเหรียญม้วนๆไปครับผม นะครับ อ่าบ่อเหรียญจะ ไปแล้วครับผมใส่เบ็ดมันๆครับผม อ่า ครับผม
โอ้ยโดนตีน